ความจริงไม่เคยหนัก มันเบาเสียจนใจที่ยึดไว้ต้องปล่อย ทุกการเคลื่อนไหวเพื่อละลายความฝืน ฉันยอมให้ลมเป่าผ่านทุกโครงสร้างเก่า และเมื่อฝุ่นสุดท้ายปลิวหายไป ฉันจึงได้เห็นว่า ความเบา คือรูปร่างแท้ของแสง ความเบาไม่ต้องการพิสูจน์ มันเพียงอยู่ตรงนั้น รอให้ใจที่แบกได้พัก เมื่อไม่มีอะไรต้องแบกอีก ทุกก้าวเดินก็กลายเป็นการโอบรับชีวิต ฉันปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำ ปล่อยให้ทุกเรื่องราวคลี่ออกตามจังหวะของจักรวาล และรู้ว่าการควบคุมไม่เคยพาฉันไปสู่ความจริง มีเพียงการปล่อยวางที่พาฉันกลับบ้าน